ดูนะครับเป็นชั้นเลยนะครับ ไม่มี หลุดนะครับ
ไม่แยกไม่แยก
เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับไม่แยกนะครับเพื่อนๆหน้าตาน่ารับประทานมากครับวุ้นกะทิของเรานะครับ สมบูรณ์แบบ มาทำขั้นตอนแรกกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับ นำน้ำเปล่า690มิลลิลิตรนะครับเทลงหม้อเลยครับและตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ160กรัมใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนน้ำตาลให้ละลายนะครับเพื่อนๆเมื่อเราคนน้ำตาลละลายแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนำน้ำไปต้มเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับก็นำ น้ำตาลทรายนะครับน้ำกับน้ำตาลทรายที่เราผสมกันนะครับมาต้มให้เดือดเลยนะครับเพื่อนๆ ต้มจนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็ให้เดือดพุบๆๆเลยนะครับ ก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับเพื่อนๆในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับขั้นตอนนี้มาละลายผงวุ้นกันนะครับน้ำเปล่า70กรัมนะครับและ ผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็นำผงวุ้นเทใส่ในน้ำ70กรัมนะครับแล้วก็ คนให้ผงวุ้นละลายนะครับเพื่อนำ ผงวุ้นนี้ไปเทใส่น้ำร้อนที่เดือดนะครับเพื่อนๆ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ น้ำร้อนของเราก็เดือดนะครับ น้ำตาลของเราก็เดือดแล้วขั้นตอนต่อไปนำผงวุ้นที่เราละลายน้ำนะครับมาเทใส่ได้เลยครับ ก็เทใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ คนนะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆ
ไม่ใช่ แล้วก็รีบ
ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดนะครับขั้นตอนนี้ครับรีบนำเขาไปเทใส่แป้นพิมพ์เลยครับเพื่อนๆ ก็เทเขาในระหว่างที่เขาร้อนๆเดือดๆนะครับรีบเทลงไปเลยครับ แล้วก็เป็นถาดสแตนเลสนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ หัวกะทิ690กรัมนะครับแล้วก็ตามด้วยผงวุ้นนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เกลือ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับก็จะเป็น หน้าวุ้นนะครับชั้นที่2หรือวุ้นกะทิของเรานั่นเองนะครับก็ไปทำขั้นตอนนี้นะครับนำกะทิที่เราผสมกับวุ้นนะครับมาต้มนะครับเพื่อนๆก็มาเคี่ยวหรือต้มพอประมาณนะครับไม่ต้องให้เขาเดือดมากนะครับ ไม่ต้องให้เขาแตกมันนะครับ เราก็คนพอ กะทิอุ่นๆนะครับให้วุ้นละลายนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเคี่ยวกะทิ จนอุ่นพอประมาณนะครับผงวุ้นละลายแล้วขั้นตอนต่อไป นำ กะทิของเรานะครับไปเท ใส่แป้นพิมพ์เลยครับ เป็นวุ้นชั้นที่2นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับนำกะทิของเรานะครับที่เคี่ยวแล้วมาเทใส่แป้นพิมพ์เลยครับ ก็เทไปใน ตัววุ้นชั้นแรกเลยนะครับ แล้วก็รอให้เย็นนะครับที่เป็นฟองก็ให้ช้อนฟองออกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะทำปฏิกิริยากันนะครับจนเป็นวุ้นกะทิที่น่ากินนะครับเพื่อนๆ ก็รอจนกว่าวุ้นของเราจะเย็นนะครับ ให้เย็นสนิทเลยนะครับแล้วอย่ามาเจอกันครับ ตอนนี้ วุ้นกะทิของเราก็เซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาพักให้เย็น2ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาหั่นเป็นชิ้นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตักออกมาให้ดูนะครับว่าวุ้นกะทิของเราหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆดูนะครับเป็นชั้นเลยนะครับ ไม่มี หลุดนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับไม่แยกนะครับเพื่อนๆหน้าตาน่ารับประทานมากครับวุ้นกะทิของเรานะครับ สมบูรณ์แบบเพื่อนๆสามารถไปทำกินทำขายได้เลยนะครับเมนูนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับพร้อมเสิร์ฟจัดลงจาน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมนูวุ้นกะทินะครับดูครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆเมนูนี้เพื่อนๆสามารถทำกินทำขายกันได้เลยนะครับ ดูนะครับเป็นชั้นสวยงามนะครับมาชิมกันเลยครับ วุ้นของเราก็จะมีรสชาติออกมันๆหวานๆเค็มนิดๆนะครับอร่อยมากครับเพื่อนเพื่อนเมนูนี้ วันนี้ขอตัวรับประทานก่อนนะครับ